เพื่อนๆอยากได้นะครับ บอกว่าขออย่างละหนึ่งใบนะครับ ทั้งหมดขออย่างละหนึ่งใบเป็นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวดีพามารีวิวนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ แบงค์สวยๆแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าแบงค์โทมัสนะครับ แบงค์โทมัสจริงๆจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รุ่นนะครับ แต่ในรุ่นนี้นะครับ หายากนะครับ แบงค์หนึ่งบาทโทรมๆสนิมจับนะครับ เดี๋ยวตีมาตั้งราคาให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆบวกไปพร้อมๆกันได้นะครับออยากซื้อก็กดติดตามนะครับ จะเห็นเบอร์โทรนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดติดตามจะเห็นเบอร์โทร แบงค์ขึ้นสนิมโทรมนะครับ ใบละร้อยเดียวนะครับ ของแท้นะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ ไม่เรียงเลขนะครับ ขอย้ำว่าไม่เรียงเลขนะครับ ใบละหนึ่งร้อยเพื่อนๆสามารถแคปจอนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ ส่วนถ้านะครับ ส่วนถ้านะครับเอ่อเรียงเลขนะครับ เรียงเลขไม่ผ่านใช้สวยๆนะครับ ใบละสองร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ต้องแก้นะครับ ต้องแก้นะครับ ก็คือยกแหนบนะครับ ยกแหนบนะครับ แบบยังไงเนาะ ไม่ผ่านใช้นะครับ เรียงเลขนะครับ ร้อยใบนะครับ ตกใบละร้อยห้าสิบ ตกใบละหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เดี๋ยวต้องมาเขียนเลขกันก่อนนะครับ ยกแหนบนะครับ ยกแหนบนะครับ ตอนนี้เสียงตุลุงตุลุงเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็ทักกันมาทางไลน์กันอย่างมากมายนะครับ ทั้งโทรเข้านะครับ ทั้งโทรเข้าแล้วก็อะไรนะ อ่า เดี๋ยวมาเขียนราคากันเลยนะครับ นี่ยกแหนบนะครับ เขียนก่อนยกแหนบ ยกแหนบ ยกแหนบนะครับ ทันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตีรวมให้เลยนะครับ ยกแหนบร้อยใบนะครับ หมื่นห้าพันบาทนะครับ หมื่นห้านะครับ โอเค โอเค ยกแหนบนะครับ ยกแหนบร้อยใบนะครับ เรียงเลขนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ทวนนะครับ ขึ้นสนิมนะครับ ไม่สวยนะครับ แต่จริงๆก็สวยนะ แต่แค่ขึ้นสนิมเฉยๆ ร้อยเดียว ไม่เรียงเลข ไม่เรียงเลขนะครับ ส่วนเรียงเลขนะครับ ใบละสองร้อยนะครับ ยกแหนบร้อยใบหมื่นห้าพันนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็คือแบงค์ห้าบาทนะครับ ที่ตามหากันเยอะๆเลยนะครับ ใบละสามร้อยบาทนะครับ แบงค์ห้าบาทมีน้อยมากๆเลยนะครับ เข้ามาน้อยมากนะครับ และแบงค์สิบบาทนะครับ โทมัสนะครับ ตีพลิกให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ แบงค์สิบบาทแบบนี้นะครับ ต้องให้เร็วแล้วก็เดี๋ยวจะรวมให้เพื่อนๆเลยว่าถ้าอยากได้อย่างละใบนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แบงค์นี้สามร้อยห้าครับ เห็นนะฮะสามร้อยห้านะครับ ตีทำให้เพื่อนๆสะดวกในการแคปจอสั่งมานะครับ แบงค์สิบบาทสามร้อยห้า ต่อไปแบงค์ยี่สิบนะครับ เหลือนะครับ ใบเดียวแล้วนะครับ ใบละห้าร้อยบาทนะครับ ด้านหลังสังเกตนะครับ ด้านหลังคุดมันจะไม่ตัดสีเป็นโทนเทาๆใช่ไหมฮะ น้ำตาล น้ำตาลใช่ไหมครับ แต่นี่นะครับ ตัดแดงนะครับ เขียวตัดแดงนะครับ หมึกแดงเลยนะครับ หลังคุดนะครับ หลังคุดหมึกแดงนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่แบงค์ร้อยบาทนะครับ โบราณนะครับ เอ่อ ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ปีโดยประมาณนะครับเพื่อนประมาณ เก้าสิบเจ็ด ปีแบบเนี้ย อ่า แบงค์หนึ่งนะครับ แปดร้อยบาท ตัวนี้ก็มีไม่มากนะครับ อ่า เผื่อให้เพื่อนได้แคปจอทันนะครับ โอเค และเราก็จะมาดูกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ คือใบห้าบาทหมดจริงๆนะครับ ใบห้าบาทหมดไปแล้วนะครับ ไม่มีตัวอย่างขออภัยจริงๆ เพราะหายากมากนะครับ ห้าบาทหลังวัดคือหมดนะครับ ห้าบาทหลังวัดคือหมดนะครับ แต่นี่นะครับ สิบบาทนะครับ สิบบาทหลังวัดนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทให้เพื่อนๆดูด้านหน้าด้วยสวยมาก นี่ครับด้านหน้านะครับสวยมากๆเลยครับแบงค์สิบไม่ใช่ไม่ใช่ทรงม้านะครับเพื่อนๆไม่ใช่ทรงม้านะครับแต่เป็นสิบบาทนะครับอายุเดาว่าห้าสิบปีโดยประมาณนะครับใบละสองร้อยห้าสิบนะครับส่วนยกแหนบจะเป็นหายากที่สำคัญนะครับขอขยี้เลยนะครับตรงนี้คือขอขยี้เลยนะครับหมวดเก้านะครับเพื่อนหมวดเก้านะครับซึ่งเฉพาะก้าวหน้าก็หากันแทบแย่แล้วนะครับหมวดเก้ายิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับแต่ราคาเท่าเดิมนะครับไม่ขึ้นราคานะครับยกแหนบนะครับร้อยใบเรียงเลขนะครับร้อยใบเรียงเลขแบบเนี้ย เท่าเดิมครับเท่าเดิมนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆสั่งกันเข้ามามากเลยนะครับแต่ปัญหาเดียวคือไม่ค่อยมีของกันนะครับไม่ค่อยมีของนะครับต่อไปนะครับแบงค์เรือนะครับแบงค์เรือขาดขาดนะครับย้ำว่าเรือพญานาคขาดขาดสองร้อยห้าสิบชำรุดทุกใบนะครับชำรุดทุกใบส่วนถ้า ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านใช้นะครับใบละห้าร้อยนะครับนี่คือสวยนะครับใบละห้าร้อยนะครับเสร็จแล้วแบงค์คุดทรงนาคแบบนี้ครับคุดทรงนาคแบบนี้นะครับแบงค์ร้อยโบราณนะครับ คุดทรงนาคนะครับเจ็ดร้อยนะครับเพื่อนๆเจ็ดร้อยส่วนนี้แหละครับที่หากันที่สุดในวงการก็คือนะครับแบงค์ร้อยนะครับ เรือหงส์นะครับเรือสุพรรณหงส์นะครับถ้าเป็นแบบผ่านใช้นะครับพันห้านะครับ พันห้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ผ่านใช้นะครับ สองพัน นะครับ อย่างนี้เลยนะครับแต่ขออย่างนี้เผื่อให้เพื่อนๆได้แคปภาพได้โอเคหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สามเผื่อเพื่อนๆแคปภาพได้นะครับ โอเคเดี๋ยวตีมาดูกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเขียนราคาไว้แล้วนะครับ โอเคแล้วก็เป็นแบงค์นะครับผ่านใช้ไม่เรียงเลขนะครับผ่านใช้ส้มๆใหม่ๆเก่าๆเนี้ยขายตัดขายตัดกันเลยนะครับขายตัดขายตัดกันเลยนะครับเพื่อนๆสามสิบห้าบาทนะครับเพื่อนไม่เรียงเลขนะครับไม่คัดเลขไม่เรียงเลขนะครับส่วนแบงค์นะครับเรียงเลขนะครับเรียงเลขนะครับใบละสี่สิบนะครับ แล้วก็แบบวาระนะครับแบบวาระก็สี่สิบบาทนะครับวาระหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับ บางท่านก็ชอบแบบไม่มีตัวหนังสือเพราะจะอายุมากกว่าสามสิบห้าปี บางท่านก็ชอบแบบมีตัวหนังสือนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนแคปภาพได้ง่ายๆอ่ะ อ่าเรียงเลขนะครับสี่สิบนะครับเรียงไม่เรียงเลข <laughs> ขออภัยอันนี้ไม่เรียงเลขอ่าโอเคฟังนะครับไม่เรียงเลขนะครับเพื่อนอ่าชี้แจงกันก่อนเดี๋ยวจะงงเพราะว่ามันเป็นแบงค์วาระหนึ่งร้อยยี่สิบปีไม่เรียงเลขสี่สิบส่วนแบงค์ตัวนี้ไม่วาระนะครับแบงค์ไม่วาระก็คือแบงค์เมื่อ สองห้าสามศูนย์ขึ้นไปนะครับโบราณมากนะครับเรียงเลขนะครับสี่สิบอันนี้ไม่เรียงนะครับไม่เรียงสี่สิบนะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆงงกัน อ่า เวลาไม่มากแล้วนะครับ ด่วนๆกันเลยนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ยกแหนบนะครับ ยกแหนบนะครับ เรียงเลขนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ไม่ใช่วาระนะครับ ถ้าวาระจะแพงกว่าและหายากไม่มีของนะครับ ส่วนแบงค์นะครับ พระเจ้าตากนะครับ แบงค์ยี่สิบ พระเจ้าตากนะครับ เพื่อนๆ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ห้าสิบบาทครับเพื่อนๆ นะ โอเค ห้าสิบบาท ส่วนแบงค์นะครับ ห้าสิบ รุ่นโบราณนะครับ ไม่ผ่านใช้เนื้อกระดาษนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ สองร้อยนะครับ หายากเพื่อนๆก็งงกันนะครับ ว่าเอ๊ะไม่ผ่านใช้เอามาจากไหนนักไม้ใช่ไหมครับ เพื่อนนักสะสมมีจริงๆนะครับ คนที่เขารักแบงค์เขาก็จะสะสมนะครับ เนื้อกระดาษ สองร้อย นะครับ เนื้อโพลิเมอร์ สองร้อย นะครับ เนื้อกระดาษนี่จะหมดแล้วนะครับ หายากนะครับ โพลิเมอร์ก็หายากนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเผื่อซูมๆ อ่า หนึ่ง สอง สาม แคปได้ หนึ่ง สอง สาม แคปจอได้นะครับ เบาๆ ช้าๆ นะครับ ให้มีเวลาเพื่อนๆได้ เนื้อกระดาษนะครับ แบงค์ห้าสิบ เนื้อกระดาษนะครับ เพื่อนๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เนื้อกระดาษนะครับ แต่ก็เนื้อโพลิเมอร์นี่ครับ เป็นตัวหายากสุดๆเลยนะครับ เพราะออกมาแค่แวบเดียวเท่านั้นนะครับ แวบเดียวนะครับ คนสมัยนั้นบอกว่า โอ้ย เอามารีดแล้วยับ โอเค ก็จริงนะครับ แต่ไปรีดทำไมล่ะครับ อ่า เลื่อนนิดนึง อ่า ให้เห็นรูพลาสติก รูพลาสติกนะครับ อย่างนี้ฮะ รูเล็กๆ แต่ว่าเห็นว่าด้านหน้ามีอะไรพิเศษนะครับ ขอดูหน่อยสิครับ อืม สวยนะครับ สวยนะ โอเค เดี๋ยวตีตั้งราคาไว้นะครับ เวลาเอานี้มีน้อยมากๆเลยนะครับ โอเค สามร้อยบาท หนึ่ง สอง สาม แคปจอได้นะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงถ้าผ่านใช้นะครับ ถ้าผ่านใช้นะครับ ใบละนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ใบละ สองร้อยห้า นะครับ แบงค์ห้าร้อยรุ่นโบราณ รุ่นแรกๆเลยนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ขอย้ำว่าไม่ผ่านใช้และไม่ถูกเคลือบนะครับ รุ่นนี้เพื่อนๆไปเคลือบมานะครับ จบเลยนะครับ ราคาจบกันเลยนะครับ นี่นะครับ สองพัน นะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ แล้วก็แบงค์พันรุ่นแรกนะครับ โอ้ เขียนราคาผิดไปนะครับ อืม ทำไงดี ทำไงดี ขออนุญาตแก้ไขนะครับ มันไม่ใช่ สองพัน นะครับ แบงค์นี้ พันสาม นะครับ พันสาม เกือบไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย บาท อ่า โอเค เกือบแปะราคาผิด แบงค์พันนะครับ แบงค์พันรุ่นแรกนะครับ พันสาม นะครับ แบงค์ห้าร้อยรุ่นก่อนหน้านะครับ นี่ครับ สองพัน นะครับ แปลกนะครับ ห้าร้อย สองพัน แต่ใบพันนะครับ พันสาม นะครับ โทรศัพท์ลูกค้าก็โทรเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะ มา มาต่อที่แบงค์สิบหกบาทนะครับ แบงค์สิบหกบาทนะครับ เพื่อนๆก็บ่นกันนะครับ ว่าจำได้วันที่ไปแลกนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันที่ไปแลกนะครับ จริงเท็จประการใดเด็กจำไม่ได้นะครับ แต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ที่ขาย สองร้อย นะครับ ที่ขาย สองร้อย นะครับ เพื่อน หนึ่ง สอง สาม แคปจอนะครับ แบงค์ห้าสิบนะครับ แบงค์ห้าสิบนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนๆ ขออนุญาตนะครับ ดึงนะครับ ให้ดูนะครับ ใหญ่กว่าปกติ หนึ่งเท่า สองเท่า สามเท่าโดยประมาณนะครับ ใหญ่กว่าปกติ สามเท่านะครับ เห็นนะครับ เพื่อนๆ แบงค์ละนะครับ มาใบราคาหายอ่ะ อ่า ใบราคาหายเขียนใหม่ก็ได้ครับ เขียนเบาๆนะครับ ต้องเขียนเบาๆ ดูราคานะครับ เวลามีน้อยนะครับ เอ๊ะใบราคาหายไปได้ไงนะ แบงค์นะครับห้าสิบนะครับสามพันบาทนะครับ ใบใหญ่หายากนะครับ แล้วก็แบงค์หกสิบบาทรุ่นโบราณนะครับสองร้อยบาทครับเพื่อนๆ แบงค์หกสิบรุ่นโบราณนะครับสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับแบงค์นะครับอืมใบราคาสลับกันอยู่ประการใดอ่าเจอแล้วครับเจอแล้วแบงค์หกสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอาเร็วๆกันเลยนะครับ แบงค์เจ็ดสิบนะครับร้อยห้านะครับ เวลาไม่พอแล้วนะครับ แบงค์นะครับแปดสิบบาทนะครับ แบงค์แปดสิบบาทนี้ราคาหายไปไหนเนาะอ่าแปดร้อยบาทครับเพื่อนๆแปดร้อยบาทนะครับ แคปจอได้